ฮ่องกงลงดาบเป็นรายที่ 4 อายัดทรัพย์เฉินจื้อกว่าหมื่นล้านบาท เจ้าหน้าที่ฮ่องกงได้อายัดทรัพย์สินมูลค่า 11,000 ล้านบาท ที่เชื่อมโยงกับกลุ่มอาชญากร Prince Group ของนายเฉินจื้อที่หากินอยู่ในเขมร เดือนตุลาคมสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา เริ่มมาตรการยึดทรัพย์ไปกว่า 480,000 ล้านบาท และนายเฉินจื้อวัย 38 ปี ถูกศาลสหรัฐฟ้องร้องในข้อหาสมรู้ร่วมคิด ฉ้อโกงทางออนไลน์และฟอกเงิน ต่อมาสิงคโปร์ได้ยึดทรัพย์นายเฉินจื้อเพิ่มเติม 150 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ทรัพย์สินที่ถูกอายัดไว้ได้แก่เงินสด บิตคอยน์ หุ้น และกองทุนที่บุคคลและนิติบุคคลถือครอง เชื่อว่าเป็นรายได้จากการก่ออาชญากรรมที่เชื่อมโยงกับกลุ่ม Prince Group และยังพบว่าบริษัทฮ่องกงอย่างน้อย 18 แห่ง ถูกขึ้นบัญชีดำโดยสหรัฐ เพราะความเชื่อมโยงกับ Prince Group ซึ่งรวมถึงบริษัทจดทะเบียน 2 แห่ง คือ Cool Group และ Geotech Holding